ข้อที่ เก้าสิบ ครับกำหนด list นะครับ ชื่อว่า country นะครับ เป็น list ที่มีสมาชิกดังนี้ เป็นชื่อประเทศต่างๆ ห้า ประเทศนะครับ เขียนโปรแกรมครับเพื่อเก็บยอดขายสินค้าเป็นจำนวนจริงนะครับ ลงใน dictionary นะครับ ข้อนี้ต้องสร้าง dictionary ขึ้นมาด้วยนะครับ โดยกำหนด key เป็นสมาชิกใน country ครับ และ value เนี่ยเป็นยอดขายสินค้าของประเทศนั้นๆนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะเขียน input นะครับ เขียน for loop เพื่อรับ input ด้วยนะครับเนาะแล้วก็สุดท้ายครับ เขาให้พิมพ์ยอดขายสูงสุดและประเทศที่ทำยอดขายได้สูงสุดออกมา โอเค ข้อนี้ซับซ้อนนะครับ ผมขอแบ่งงานเป็นสองส่วนแล้วกัน ส่วนแรกที่ผมจะทำก็คือ ผมจะเก็บข้อมูลก่อนฮะ ผมขอแบ่งงานเป็นสอง part นะ ข้อนี้ part ที่หนึ่งครับ งาน part ที่หนึ่งคือ ผมขอเขียนโปรแกรมเพื่อเก็บข้อมูลก่อน ส่วน part ที่สองนะครับ เดี๋ยวเข้าไปยุ่งกับเรื่องการหาค่ามากสุดนะครับ และประเทศที่ทำยอดขายได้มากที่สุดนะครับ และประเทศที่ที่อ่าและประเทศที่ทำยอดขายได้มากสุด โอเคนะครับ มาเริ่มที่ part หนึ่งก่อนครับ เดี๋ยวจริงๆแล้วสุดท้ายสอง part มันจะรวมกันนะครับผม แต่ถ้าทำถ้าไม่ทำ part หนึ่งให้เสร็จก่อนนะครับพูดทั้งสอง part รวมกันเนี่ยงงแน่นอนนะครับ มา part ที่หนึ่งครับ อย่างแรกที่ผมจะทำก็คือสร้างนะครับ country นะครับ ตามที่โจทย์กำหนด ขั้นตอนที่สองครับ ผมจะสร้าง empty dictionary ขึ้นมาครับ เอ่อกำผมกำหนดค่าให้ชื่อว่า dict หนึ่งแล้วกันนะครับ ต่อมาครับผมขั้นตอนที่สามครับ ผมจะ for loop พิจารณาทุกสมาชิกของ country ครับ ในชื่อตัวแปร c นะครับผม งานที่ผมจะทำใน for loop ก็คือ ผมจะรับ input ครับ ที่เป็นยอดขายเนาะ ยอดขายเนี่ยผมขอใช้คำว่า income แล้วกันนะครับ ผมจะรับ input แล้วใส่ตัวแปรชื่อว่า income นะครับ ลำดับต่อไปครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมจะเก็บข้อมูลใส่ dictionary ครับ ทำอย่างไรนะครับ ก็ dict หนึ่งนะครับ แล้วก็ square bracket c แล้วก็เท่ากับ income ครับผม สำหรับ part ที่ หนึ่ง ก็เรียบร้อยแล้ว เราลองไปสร้างของ part ที่ หนึ่ง กันก่อนดีกว่าครับนะ country นะครับ เท่ากับมีประเทศอะไรบ้างนะครับ บราซิล China Germany Japan สวีเดนนะครับ บราซิลนะครับ China นะครับ Germany Japan นะครับ แล้วก็สวีเดนครับผม ลำดับต่อมาครับ ผมก็ไปสร้าง dict หนึ่งนะครับ เป็น empty dictionary แล้วลำดับที่ สาม ครับ ผมก็ for loop เพื่อพิจารณาทุกสมาชิกใน set ใน list country ครับ สิ่งที่ผมทำก็คือผมจะรับข้อมูล income นะครับ income เท่ากับ float นะครับ input income แล้วผมบวกชื่อประเทศเข้าไปดีกว่าครับ ผมใส่ชื่อประเทศเข้าไปดีกว่า ก็ c บวก income นะครับ แล้วก็ปุ๊บ อ่า โอเค แล้วก็เก็บข้อมูลใส่ dictionary ครับ dict หนึ่ง c เท่ากับ income ครับ สุดท้ายผมให้ print dict หนึ่งออกมาก่อน อ่า นะครับ บราซิลนะครับ income income นะ เอ่อ ใส่ตัวเลขนะ สองร้อย สามร้อย สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบนะสมมติ โอเค นะครับ ก็จะเห็นว่าผมเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ใส่ dictionary เรียบร้อยเลยนะครับ โอเค ต่อมาครับคือส่วนของการหาค่ามากที่สุดนะครับ ผมแบ่งโจทย์ข้อนี้เป็น สาม part เลยครับ part ที่ สาม ค่อยไปหาประเทศที่ยอดขายสูงสุดครับผม เดี๋ยวหาค่ามากสุดก่อนนะครับ โอเคนะครับ หาค่ามากที่สุดเนาะ ผมขอแทรกโค้ดไปเลยนะครับ ตรงนี้ผมขอเล่นสนุกอีกนิดนึงนะฮะ <laughs> ผมไปเติม apostrophe s ไว้นะครับ แสดงความเป็นเจ้าของนะฮะ จะได้แบบ ผมเข้าใจว่าแบบนี้จะถูกไวยากรณ์นะครับผม โอเค ต่อมาครับก็ไปยุ่งกับ part ที่สองครับ กับการหาค่ามากที่สุดครับผม หาค่ามากที่สุด โอเคครับ ผมจะ ไม่ใช้ตัวแปร c แล้วครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะ for loop country โดยใช้ index แทนนะครับ นะไม่ไม่งงนะครับผม ก็ for i นะครับ in range นะครับนะครับของ range country ครับผมนะครับ c ข้างในนี้นะครับก็จะถูกเปลี่ยนเป็น country แล้วก็ index ที่ i แทนนะครับโอเค c ตรงนี้ก็เหมือนกันจะถูกเปลี่ยนเป็น country แล้วก็ index ที่ i แทนนะครับผม งานที่เราจะต้องทำเนาะในการหาค่ามากที่สุดนะครับ ก็คือตรวจสอบครับผมว่า index ว่า income ที่รับเนี่ยเป็นตัวแรกหรือเปล่านะครับเนาะอันนี้พิจารณาค่า i เริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ ดังนั้นถ้า i เป็นศูนย์นะครับ ผมก็จะไป set underscore max ไว้ก่อนเลยว่าเท่ากับ income นะครับ แต่ถ้า i ไม่เท่ากับศูนย์ผมก็จะไปตรวจสอบครับว่า income มากกว่า underscore max หรือเปล่า ถ้ามากกว่า underscore max ก็จะเท่ากับ income ครับผม โอเค ผมจะ print underscore max ออกมานะครับ โอเคสองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามอ่ะสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ห้าร้อย โอเคครับผมนะผมได้ dict หนึ่งออกมาแล้วนะครับ แล้วผมได้ underscore max ออกมาแล้วด้วยนะครับ สิ่งที่จะทำนะครับ ใน part ที่ สาม ก็คือไปหาประเทศที่ยอดขายสูงสุดครับนะครับ โอเคนะครับทำอย่างไรครับ ผมจะ for loop ครับ ทุก key ของ dictionary นี้ครับผมนะก็ for key in นะครับ dict หนึ่งนะครับผม แล้วผมก็จะตรวจสอบครับว่า if dict หนึ่ง square bracket key นะครับ เท่ากับเท่ากับ underscore max นะครับ ผมก็จะให้ print key ออกมาครับ เรียบร้อย ก็คือพิจารณาแต่ละ key ครับ ของ dict หนึ่งนะครับว่าอันไหนมี value เท่ากับค่ามากที่สุดบ้างนะครับ ถ้าตัวไหนมี value เท่ากับค่ามากที่สุดนะครับ เราก็จะ print key ออกมานะครับ หรือว่าก็จะ print ชื่อประเทศนั้นออกมาเนาะโอเคนะครับ เช่น สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย สี่ร้อย สามร้อยห้าสิบ สองร้อย นะครับ เรียบร้อยครับผมนะไชน่านะครับ เป็นประเทศที่มียอดขายสูงที่สุดนะครับ นี่ก็พิมพ์คำตอบออกมาให้แล้วนะครับ ตรงนี้ เอาใหม่ประเทศ ที่ยอดขาย สูง ที่สุด เท่ากับนะครับ ผมปริ้นบรรทัดเปล่าไว้อันนึงจะได้มีช่องว่างหน่อยนะครับ อ่ะสี่ร้อยเมื่อกี้ผมใส่เท่าไหร่ล่ะสี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยอ่ะสองร้อยห้าสิบ สามร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับโอเค นะครับก็ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโจทย์ข้อที่เก้าสิบนะครับ สำหรับโจทย์ข้อที่เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบสามนะครับผม ผมอยากจะให้ลองไปทำดูนะเพราะว่าผมสอนวิธีการหาค่ามากที่สุดแล้วนะครับ ผมคิดว่าวิธีการหาค่าน้อยที่สุดเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะครับในการลองทำเองเนาะแต่ผมจะเขียนเฉลยไว้ให้แล้วกันนะครับ ผมจะเขียนเฉลยข้อเก้าสิบเอ็ดไว้ให้นะฮะ ข้อเก้าสิบเอ็ดเนาะถึงข้อเก้าสิบสามมันหาค่าน้อยสุดนะฮะ ผมจะเขียนเฉลยข้อเก้าสิบเอ็ดไว้ให้ โอเค จริงๆเฉลยข้อเก้าสิบเอ็ดก็อย่างกับเฉลย เก้าสิบสอง เก้าสิบสามแล้วนะครับ โอเคฮะจริงๆมันคือเปลี่ยนจาก เครื่องหมายมากกว่าตรงนี้ครับให้กลายเป็นเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเอง ครับโอเคอ่ะลองรับดูครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม นะ ลองทำดูนะครับเก้าสิบสองกับเก้าสิบสามนะครับ ต่อมาครับข้อที่เก้าสิบสี่ ข้อที่เก้าสิบสี่เนี่ยจะไปยุ่งนะครับกับเรื่องของการหามัธยฐานและข้อเก้าสิบห้าด้วยนะครับผม